นางงามชื่อดัง โพสต์ฟาดป้าข้างบ้าน ถ้าพูดถึงเรื่องมนุษย์ป้าแถวบ้านเชื่อว่าหลายคนนั้นต่างต้องประสบพบเจอเช่นเดียวกับสาวน้ำตาล ชลิตาส่วนเสน่ห์ นางแบบสาวชื่อดังที่ล่าสุดเธอสุดจะอดทนกับบ้าน ตรงข้ามซะแล้วจนต้องระบายโพสต์โซเชียล เพื่อให้เห็นกันไปเลย โดยโพสต์เฟซบุ๊กของเธอนั้นมีใจความว่า ป้าบ้านตรงข้ามถ้าเห็นโพสต์หนูป้าหยุดยุ่งเรื่องของหนูนะคะ หนูไม่เคยยุ่งเรื่องของป้านะ ต่างคนต่างอยู่นะคะ มีอะไรมากดกริ่งเคลียร์ได้ หลายรอบละ ต่อมาก็บอกอีกว่าป้าบ้านตรงข้ามที่แปลว่าบ้านตรงข้ามจริงๆนะคะ ไม่ใช่เวทีนางงาม ท่ามกลางหลายคนบอกให้ใจเย็นก่อน บางก็บอกทุกบ้านต้องเจอแบบนี้จริงๆ และมีอีกหลายๆคอมเมนต์เช่น ใจเย็นๆนะน้อง ป้าข้างบ้านดูคาดหวังกับเธอเสมอ ฝากถึงป้าสมหมายด้วยค่ะ แม่หนูยังไม่คาดหวังในตัวหนูเท่าป้าเลย ตรงมากถึงมากที่สุด แถวบ้านก็มีนะ หลายคนด้วยชอบยุ่งจริงๆ ป้าข้างบ้านคาดหวังในตัวเรามากกว่าแม่เราอีกค่ะ เป็นต้นจ้ะ